สวยงามมาก
สวยงาม <laughs> ให้กี่คะแนนกันน้องกิวบอกพี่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 ดิบอกเพื่อนๆสิกี่คะแนนกันที่รัก
หนึ่งร้อยคะแนน
โอ้หนึ่งร้อยคะแนนโอ้ดู นี่น้องก็เท
มาอะไรตรงนี้
เก็บงานทาพื้นให้เราค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาดูนะคะอัปเดตนะคะบ้านน็อคดาวน์นะคะวันนี้มาติดที่สวนบ้านแม่ก้อยแล้วค่ะทุกคน เราไปดูด้วยกันเลยค่ะเย่เย่เย่บ้านจะมาแล้วนะคะทุกคน กำลังเข้าโค้งมาแล้ว
ดีใจมาก
ดีใจมากเลย น้องที่มายกบ้านน็อคดาวน์นะนี่รถมาแล้วค่ะเขาเตรียมอุปกรณ์บ้านน็อคดาวน์ขึ้นแท่นบ้านแล้วค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น นี่อุปกรณ์ค่ะที่เขาจะเอาบ้านน็อคดาวน์ขึ้นพื้น ปูนของเรานะคะทุกคน มาแล้วค่ะมาแล้วจ้าบ้านน็อคดาวน์สวยๆบ้านหลังน้อยๆในสวนนะคะทุกคนมาแล้วค่ะ มาแล้ว บ้านน็อคดาวน์มาในสวนแล้วค่ะเพื่อนจ๋าสงสัยต้องได้ถอยหลังเข้านะคะทุกคนบ้านสวนบ้านสวนมาแล้วค่ะทุกคน
มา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 เลยมาดิตรงไปตรงไป มามามา เลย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 
นี่บ้านมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> บ้านเรามาแล้วบ้านเรามาแล้วเมื่อกี้บ้านมาแล้ว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก <laughs> บ้านมาแล้วบ้านมาแล้วทุกคน ชอบไหมดีใจขนาดไหนบอกเพื่อนๆสิ
ดีใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่บ้านมาแล้วค่ะทุกคน นี่ ดีใจจังเลยบ้านสวนมาแล้วค่ะ นี่เพื่อนๆจ๋าอู้ที่สูงๆพี่เขาขับรถเก่งมากเลย ขึ้นได้นะคะทุกคน เก่งมากเลยอ่ะนี่เตรียมแก่แล้วนี่จ๋ามาดูจุดนี้อาจจะได้เห็นถนัดถนัด ตื่นเต้นจังเลย บ้านน้อยในสวนมาแล้วค่ะทุกคนนี่ จอดแล้วจอดแล้ว วันนี้ที่แม่ก้อยยกบ้านมาเป็นวันอธิบดีวันธงชัยพอดีค่ะ อืมจบแล้วค่ะทุกคน รถออกแล้วรถออกแล้วเหลือแต่บ้านรออยู่ อ๋อลงไปแล้ว บ้านลอยอยู่ค่ะทุกคน บ้านลอยได้ เป็นไงคะขอขอสัมภาษณ์เจ้าของบ้านหน่อยค่ะดีใจไหมคะ ดีใจขนาดไหน
พันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆระหว่างรอ
โอ้ยเวียนหัว
หัวเป็นไงคะขอขอสัมภาษณ์เจ้าของบ้านหน่อยค่ะดีใจไหมคะ
เอาเสลาเนาะเสียบห้องไว้
ดีใจขนาดไหน
พันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆระหว่างรอ
โอ้ยเวียนหัว
หัว
เอาเสลาเนาะเสียบห้องไว้
มาพี่ละอีกน้ำ
ถอยลงไป ลงลงเลย ลงลงลงไอ้ลงลง ว่าช่วย ถอยหลังหน่อยเจ้าอยู่เจ้าอยู่เล็กมาติดเสาเลย ถอยหลังก่อน ถอยหลัง ในการถอยหลัง เนี่ยเนี่ยประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบเซน ไปไปไปถอยหลัง
อ่าเริ่มเข้าที่แล้วค่ะทุกคน อ๋อ ไงคะเพื่อนๆสวยไหมสวยไหมเริ่มประกอบร่างแล้วนะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ ต่อระเบียงบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่พี่ก็ทำแป๊บเดียวไม่นานค่ะ สวยจังเลย บ้านน็อคดาวน์สวยๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคน สวยไหม ดูอีกรอบค่ะดูอีกรอบ ติดตั้งบ้านน็อคดาวน์มีขั้นตอนยังไงเนาะติดแล้วสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ทุกคน สวยไหมคะ ดูฝั่งนี้นะคะจะได้เห็นถนัดถนัดเนาะสวยๆนะคะทุกคน ตื่นมาตอนเช้านี่ก็หันหน้านะคะรับสระเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่น้องกำลังเก็บงาน จุด ต่างๆนะคะทุกคน
อยากขึ้นไปกับพ่อ
ใช้ร้ายนะ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้เลยค่ะที่รัก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ๋าบันไดมาแล้ว
สีเบเยอร์ ที่ว่าถนอมเนี่ยไม่ อันนั้นพวกเขาอันนั้นพวกเขาอยู่หรอกอันเนี่ยไม่
โอ้ตาย
เจ็ดให้ลูกค้าดีๆ
ขึ้นหนึ่งเทืองน่ะ
ขึ้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้น
จับดี
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ตอนนี้ช่างกำลังเก็บ งานให้เรานะคะทุกคน
ท่าท่าเบิดเลยอ่ะ แมน เจ็บมามาเจ็บลงมา
สวยมากเลย
มันเจ็บแล้วนะมันเจ็บแล้วเพราะมันเหลือนั่น
สวยงามมาก
สวยงาม <laughs> ให้กี่คะแนนกันน้องกิวบอกพี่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 ที่บอกเพื่อนๆสิกี่คะแนนกันที่รัก
หนึ่งร้อยคะแนน
โอ้หนึ่งร้อยคะแนนโอ้ดู นี่น้องก็เท
มาอะไรตรงนี้
เก็บงานทาพื้นให้เราค่ะทุกคน
เนี่ย
นี่น้องกิวแอบดูแอบดูพี่ทำงานอ่ะพี่จะถ่ายตรงนี้แล้วลบลบ <laughs> นี่ งามเอี่ยมอ่องเลยค่ะทุกคนค่ะสวยไหมสวยไหมทุกคน
เออผมเลยบอกว่าเอ้ามันเหมือนไปเฮ็ดแม่ไปได้สนุก
ว้าวสวยมากค่ะทุกคนนี่แม่ก้อยเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะ โอ้โหเหมือนแม่ก้อยยืนอยู่บนแบบเหมือนยืนถ่ายอยู่บนยอดเขาเลยทุกคนสวยมาก ว้าว
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ เจ้าตัวมันนอนอยู่
สวยมากเลย ทำบ้านเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าน้องติดตั้งนะคะบ้านน็อคดาวน์แสนสวยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆจ๋าติดตั้งเสร็จแล้วนี่มีระเบียงด้วยนะระเบียงใหญ่ใหญ่สวยๆค่ะทุกคน นี่น้องกิว ไงคะดีใจไหม
ดีใจมาก
เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่นี่สวยไหมคะทุกคนนี่ มาดูด้านล่างซะก่อน โอ้ดู โล่งเลย ทะลุปโป่ง นี่ค่ะพาเพื่อนๆดูรอบๆนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วทุกคนคะบ้านน้อยในสวนนะคะ นี่ราคาเบาๆค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยไหม บ้านไม้ค่ะน่ารักมากเลยทุกคน นี่ ดูรอบๆเลยค่ะสวยไหม นี่ เป็นไงคะทุกคนนี่มีหน้าต่างรอบๆเลยค่ะมีระเบียงด้วย นี่ ด้านหลังด้านหลังสวยจังเลย ด้านนี้ด้านนี้จะล่มตลอดเลยค่ะคุณจ๋าตรงนี้ก็คือระเบียงที่เราเพิ่ม ทำเพิ่มนะคะสองสองเมตรค่ะทุกคนค่ะตรงนี้เย็นตลอดเลยดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ถามกันมาเยอะแม่ก้อยคะตื่นเต้นจังเลยอยากดู บ้านสวนแม่ก้อยอัปเดตบ่อยๆนะคะนี่ตอนนี้บ้านน็อคดาวน์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะดีใจจังเลยสวยมากทุกคน นี่ บ้านน็อคดาวน์สวยๆค่ะ นี่ดูด้านหน้า สวยไหมคะทุกคน แม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์นะคะเพื่อนๆอย่าลืมอย่าลืมอะไรคะน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยพาทำด้วยนะคะ
ค่ะ พาชมบ้านสวยๆนะคะบ้านแม่ก้อยเองค่ะ บ้านน็อคดาวน์สวยๆค่ะ ว้าวไปก่อนนะคะทุกคนแม่ก้อยมีโอกาสนะคะจะอัปเดตข้างในบ้านให้ดูอีกนะ <laughs> ไปก่อนค่ะทุกคน